Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย นี่ไง quest อยู่ข้างล่าง รองเท้า ทีมทำภารกิจสองอย่างจะได้รองเท้าสังหาร monster ในตำนาน สามแคมป์ First Blood First Turret ทีมนั้นจะได้รองรองเท้าเกรดโอเค First Blood First Turret สังหาร monster ทำสองภารกิจก็คือง่ายๆคือสังหาร monster แล้วก็ First Turret พี่คิดแอบอยู่ในพุ่มแล้วก็พยายามแบบตอดตอดไปเรื่อยๆ แล้วก็หาจังหวะล็อกก็ได้
เออ
เดี๋ยววะเดี๋ยววะในนี้ให้ จะเล่นๆง่ายๆ รีบเคลียร์เราจะเวลสองก่อนแล้วเวลสองปุ๊บพี่คิดยืนนำจะสองแล้วพี่คิดเดินนำเลยเดินนำเลยเดินนำเลย โอเคออกมาจ้า มาละ
ครับ สาม
ล็อกด่วนตาย ตีเลย ตีไกลจังวะ สวย สวย
อืม
บอกแล้ว ล็อกโดนตายหมด ขอล็อกแบบเป๊ะๆ ได้คิวก็เอาไปเลย
อีกแล้ว ลืม เออไม่ได้ออก
หมาอยู่ไหนวะ
สอง
ไม่รู้ว่าหมาอยู่ข้างล่าง โอเค ตรงเลด ใส่รัดมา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 
โอเค
กูไม่ตายหรอกจ้า ถ้ากูรู้ว่ามันมา เมียนติละ โอเค นี่ก็ได้
มายากลอ้ายหลัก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 หมามาแน่
บอกแล้วล็อกโดนตาย ไม่มีทางรอด
ไปแล้ว
เหมือนเดิมล็อกโดนตายหนึ่งร้อยไม่มีทางรอดยิ่งถ้าพี่คิดมีอันตีคือล็อกโดนปุ๊บวิ่งเอาหน้าไถเลยไม่ต้องกลัวอะไรเลย
อีกนานเลย
ไม่เป็นไรแรง
เก้าวิ
พี่คิดระวังสวยหมาอยู่กลางนี่หว่าล่าสุด
เอ้าแล้วทำไมยังได้อยู่
ไม่เป็นไรเอาไปเลยน่าจะบาเลียเอ้าคิดว่าเพื่อนมากันทันหรอ
เผาเหรอ น่าจะไม่มีหรือเปล่า
หรือว่ามีเพราะว่าบาเลียมันคูลดาวเร็วอยู่นะมันกดพร้อมหนูแหละหนูมีแล้วเนี่ย
กูมีนี่
ตัวนี้มีคนคิดระวังพี่คิดระวังแล้วพี่คิดระวัง
โอเคจ้า
หาเรื่องอีสัตว์พี่คิดระวังตัวมีเฟดไหมไม่มีแฟดมันไม่ตายหรอกไม่เป็นไรหรอกเอามาเลยสวยมั่นหรอตีแถบมึงตายนะหาเรื่องกูอีสัตว์
ได้ โดนสโลว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้จะเอาตายขนาดนั้นอยู่แล้วอีกแล้ว
แต่พี่เคลียร์วอร์ดก่อน
เหมือนหมากำลังมาพี่คิดระวังตัวด้วย
โอเค
ตัวนั้นมีผลไม้ไหมพี่คิดระวังหมากำลังมาแน่เลยตรงนี้จินเล่นเป็นแต่สกันเนอร์เล่นไม่เป็นหาจังหวะสแกนแล้วก็เข้าไปล็อกอะหาล็อกแต่มุมนี้อย่างนี้ก็ได้ได้หมดเข้ามาในพุ่มนี้ดีกว่าพวกเราเรียบร้อยบ๊ายบายโอเคเลนอื่นได้คิวแล้วคิวแรกจากเลนอื่นในนาทีที่สิบสองไม่กลัว ถึงเหมือนกันอ๋อเข้าใจแล้วทำไมถึก เปลี่ยนของมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเว็บนี้กลับกัน เพราะว่าหมาน่าจะเล็งเราละกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน พี่แจงนี่อยากซื้อ skin เอลซ่าแล้วตื่นเต้น แล้วข้างบน
สวัสดีครับ ได้ได้ยินผมไหมครับ ฮัลโหล
แป๊บหนึ่ง
เสียงออกไหมครับ ฮัลโหล
ได้ยินมีอะไร
เออ
ไม้บัตรรถบัตรรถ
มัน
หมัก
เมื่อกี้มันเสียงผู้ชายปะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เสียง
ถ้ารู้แล้วก็ช่วยอย่าแจกค่ะอีเหี้ยกูแบกได้
มันก็ไม่ฟันใส่
ครับ
โยนมันจะแฟดมา
โอ้ สวย สวยทีเดียวเออ
พี่เค
เออเออ
คือกดผิด
ได้อยู่ได้อยู่ ตายตายตาย
กดผิด
ว้าย เออ ก็คือบาเรียใช่ไหม
อีอีสัตว์คิดว่าจะหลบพ้นอีหน้าหีแฟด มีคนอยู่ โอ้โห รวบเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ คือรวบอะสวยนะแต่ว่ารวบเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ
Sorry เมื่อกี้พี่ไป พี่ไปนี่มาเมื่อกี้
หมาอยู่ข้างล่างหมาอยู่ข้างล่าง
เมื่อกี้พี่ไปนี่มาเกียววอร์ดมา sorry
มองไม่เห็น
มึงจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะ มึงจะเก่งแค่ไหนมึงจะเก่งอะไรนักหนา
ล็อกโดนก็คือจบในที่ชงบอก กูตีบ้านละจบ อิสการเนอร์อยู่ไหนเนี่ย มากลางปะเนี่ย ทีนี้จะฆ่ากูให้ตายเลยนะ มึงนี่นะไปช่วยมังกรก่อน กำลังไปจ้า
ครับแต่ไม่ใช่ครับ
เออไม่มีใครบังกูเลย
อ๋อจะบอก
เออเอาเข้าไป
โอ้ พี่โดนดึงอะเมื่อกี้แต่อีสกาเนอร์ไม่โดนดึงทำไมไม่ไปช่วยบังหน่อยหรอ
ค่ะ
ไม่ตาย
อ๋อมีเลือดเท่าไหร่คะ
อืมเราไม่ได้แล้ว
ไปรวบมันมาสิ ออกมาจ้าสโลไม่โดน หนูอยากอยู่เลนกลางเอ้ยไม่ไปเลนล่างดีกว่า ไปละ ก็เข้ากลางไปจ้าอีเหี้ย
จริง
ตาย คิดว่ามั่นเหรอคะน้อง คือยิงสบายเอาง่ายๆ ขอแค่ล็อกโดน ไม่มีใครหยุดพี่คริสได้ มี Black Shield คือจบ
มาวอร์ดลึกสุดๆ <laughs>
ตายทุกตัว
ต้องช่วยอีป่าด้วยมั้ย
สวย
ไปค่ะนะ กูมีตัด
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันโดดนะเมื่อกี้
มีตัดฮิวจ้ะ มีตัดฮิวจ้ะ รู้สึกว่าเป๋มากออกตัดฮิวมาเนี่ย
มาดิ อุ้ยหยอก
เออ
โอเค สวย ต้องต้องทิ้งละ
โอ๊ยโดนจับโอ๊ย
อ่า
ต้องทิ้ง ต้องทิ้ง ต้องทิ้ง
อะไรไปเลย
เอ้ย
นึกว่าพี่จะออกเผาไปเลยอย่างเดียว
ไม่ยังนี่
ไม่ถึงหรือว่าขายของทิ้งออกไปที่ก่อนดีวะ
ไม่ยังประคำ
เอาเผาไปให้สุดๆก่อนดีกว่า
มั่นเหรอ
แจ็คระวังข้างหลัง เกี่ยวแล้วล่ะไม่เข้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อไปหนูได้ล้มแทงละ โอ๊ย ไม่เอายุนเทาดีกว่า
เมื่อกี้พี่เห็นยีออโรล่ามาตรงนี้ไง
ไม่เป็นไร มันไม่มา
ว่ามันมา
บอกเลยว่ายิงแรงมากๆตอนเนี้ย
เอานี้เหอะ
แถบยังไงให้ติดหลังโดนซีซีหมายถึงยังไง
คือไม่งั้นมันจะไอ้นี่แล้ว
โดนล็อกมอร์กาน่าวางแถบยังไงก็โดน มอร์กาน่ามันล็อกนาน มีรองเท้ากันซีซีก็ก็โดน มอร์กาน่าล็อก
มาคุณพี่มากันตรงนี้ได้แล้ว
โดนอ่ะเอาล็อกนานอ่ะ
คือมาช่วยตรงนี้ได้แล้วค่ะ คือต้องเอาแล้วค่ะคุณนะ
กำลังไป ป่ามันอยู่หวนกำลังไป แกงแพงไม่น่ารอดละ กินส้มสู้ แต่ก็ไม่น่ารอดละ อย่างที่บอก กำลังไป กำลังไปจ้า ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว หนูยิงไส้ระเบิดหมด ยิงจากมุมนี้ได้ปะ ไม่ได้ อีดอกทอง
น่าจะไม่ถึง
พี่คิดแต่อันติใส่มันตีนั่นอะ พี่คิดระวัง พี่คิดพี่คิดเอามากันเอามากัน มันมีคนซ้อน
อย่าลืมตีดอกไม้
นะ
เอารอบนี้ไม่มาเหรอ มันเครียดอะไรนะหืหนู อ๋อ รอบนี้ได้ตายเกิดเหรอ
เกิดมาตั้งหรออีสาน
รอบนี้เราได้ตายเกิด
แต่เกิดฟรีหนึ่งรอบเหรอ
น่าจะ
อ่ะมันสุ่มบัฟได้เหรอ ไม่ได้ตายตัว เว้ยหมามา
นี่ไง
สวยมากพี่คริส ไม่ต้องใช้ตายเกิดตายค่ะมึง เก่งมากพี่คริส
ดี ดีนะยังไม่กลับ ตอนแรกกะกลับแล้ว
กลับบ้านก่อนยังไม่มา
โอ้ยเนิร์ด บายบาย
ไม่ล้มแทงดีกว่าเลิศๆมีตายเกิดไม่แคร์
ต่อ
<laughs> เน่มึงโดดมาสิมีตัดฮิวด้วยเอาสิ
<laughs> หิวขึ้นก็เอาคุณนะ <laughs>
วางแถบใต้เท้ามันเหมือนเซตหนีบได้เหรอ เซตหนีบได้เลยหมายถึงอะไรวะ เซตได้ก็วางใต้ตีนมันนั่นแหละ หรือถ้าแบบว่ามันขยับอะไรเงี้ยหรือว่าสู้ก็ skill เนี่ย E เคสมันสามารถ E แล้ว W พร้อมกันได้ แต่ต้อง E ก่อนแล้วก็ W งงไหมไม่งงมั้ง เดี๋ยวทำให้ดู
กลับไปเติมบอลก่อนนะ
ข้างตรงกลางโดนอีดอกทองรอดไหมเนาะ
เดี๋ยวพี่ไปใช้ตายเกิดให้คุ้ม แปะ เอา อ๋อ มันจะเกิดเลยแซฟ แต่ว่ามันเกิดที่บ่ออะ
อ๋อ
มันจะมาเกิดเลย โอเคเขาเลิศอยู่
เกิดที่บอร์ดแล้วโอเค
ใช่
<laughs> กลับบ้านละ อีแค่
คือมันตายปุ๊บมันเกิดเลย เกิดที่บ่อ
ในเคลินมันสามารถ E แล้วแท็บได้ ปกติเราจะวางอย่างนี้แล้วก็แท็บใช่ไหม แต่เราสามารถที่จะ แบบนี้ได้
คุณน้า
E แล้วแท็บ กำลังไปสวยมากล็อกสวย
แต่ว่าไม่มีใครช่วยไล่เลย
เสียวหมามาก เสียวมากเมื่อกี้ โอ้โห กูซูมนะมึงเจอกูนะอีเหี้ย หมาข้างหลังหมาข้างหลัง
กำลังไป
โอเคถอยแล้วพี่คิดออกมาออกมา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 
วัดเลยนี่ มีอันติอยู่นะจ๊ะนี่
สวยพี่คิด
เอาเลย
เอาเลย มาเด้อีสัตว์
แรง
เมื่อกี้คือจะยิงแล้วแหละแต่อีเฮียนี่มันไล่ก็เลยไม่ซูมก็เลยปล่อยคิวแล้วกัน
ไม่กลัวค่ะ
ยอมแพ้แหละคือยอมแพ้กันง่ายมาก อ่ะซูมแม่งเลย
ปาเรล่าก็เกิดอยู่ไม่ใช่หรอ?